เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ผมชื่อดาวมงคล ร่าเริงน่ารักสดใส เรียนรู้ฉลาดหัวไว ทุ่มเทสุดตัวสุดใจ ของกินมาใกล้ๆหิวแล้วตามันลาย ดาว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  ผมชื่อดาวมงคล ดาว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  ผมชื่อดาวมงคล น่ารักแสนสน ใครเห็นต่างชื่นใจ
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้ดาวได้คู่เปรียบแล้วครับ เราจะแบกน้ำหนักกัน ระหว่างแม่กับลูก ใครจะน้ำหนักเกิน โอ้โหแม่ที่ชกกับดาวอีลีติแม่ที่ชกกับดาวอีลีติท้าทายอย่าท้าทายแม่นะอย่าท้าทายแม่นะไหน
เอาดาวสิทธิ์ดาวดาวว่าไง ดาวดาว
ต่อยแก้มฝั่งขวา
ดาว เฮ้ยเฮ้ย
ต่อยแก้มเลย เอาต่อยซ้าย ต่อยขวา โอ้นักมวยอย่างว่านักมวยประกาศชก ต่อย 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 แง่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 มาดิมาดิมาดิ มาดิมาดิเอออย่า มาดิมาดิมาดิไปไปไปไหวคู่อยู่พุ่นไป ไปไหวคู่อยู่พุ่นไป วันนี้ใครชนะได้กินกล้วย ใครแพ้อดกินกล้วย เราจะไปไหว้ครูยกครูกันก่อนแล้วเราค่อยมาชกกัน ใครแพ้ไม่ได้กินกล้วยวันนี้อดกินกล้วยนี่แม่แค่วอร์มนะเนี่ยแม่ยังไม่ได้เอาจริงนะ หนูจะสู้แม่ไหม แง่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  โอ้นักมวยเขาแง่ โอ้นักมวยอย่างแง่แง่แง่นี่มวยเขาไหวจังซี่เขาจะยกแข้งยกขาไหวจังซี่จังซี่จังซี่ตัวอย่างเจ้าของมีแต่เอาทางงานมาสู่คู่ตัวสู่เนาะครับ นี่เฮ้ยจังสี่จังสี่จังสี่ตัวนักมวย ไป ห้ามนะ ห้ามขี้โกง ห้ามเล่นเชือกฟางนะ ถ้าเล่นเชือกฟางแม่นะ แม่แพ้ฟาวเลย มา เรา ไม่ใช่แม่ลูกกัน เราเป็นคู่ต่อสู้กันตอนนี้ เฮ้ย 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 เอาว่า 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 เออ เอาว่า เออ มาว่า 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 เออ มาว่า มา เออ มาว่า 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 เออ มาว่า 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 เออ มาว่า มาว่า เออ มาว่า มาว่า เฮ้ย เออ มาว่า มาว่า เออ เอ อ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกันกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับน้องดาวด้วยนะคะ คลิปนี้เราทุ่มทุนสร้างมากเลย ใช้งบประมาณเยอะมากนะคะ ในการสร้างนะคะใช้งบประมาณมาก เยอะมากนะคะ ทุ่มทุนสร้างเหมือนหนังเรื่องหนึ่งเลย FC อย่าลืมนะคะ ติดตามคลิปจนจบ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันเข้ามาเยอะๆนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ครับ
ผมชื่อดาวมงคล ร่าเริงน่ารักสดใส เรียนรู้ฉลาดหัวไว ทุ่มเทสุดตัวสุดใจ ของกินมาใกล้ๆหิวแล้วตามันลาย ดาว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  ผมชื่อดาวมงคล ดาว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  ผมชื่อดาวมงคล น่ารักแสนสน ใครเห็นต่างชื่นใจ